Canva นี่ต้องบอกว่าเข้ามาเปลี่ยนโลกของการออกแบบไปเลยนะครับทำให้ใครๆก็สร้างงานดีไซน์สวยๆได้ง่ายขึ้นเยอะเลย เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเครื่องมือสำคัญสำคัญที่จะเปลี่ยนหน้ากระดาษเปล่าๆ ให้กลายเป็นผลงานสุดปังกันค่ะ เคยเป็นกันไหมครับ คืออยากจะทำภาพสวยๆ ที่ดูโปรโปรแต่โอ้โห ไม่มีเวลาเลย หรือไม่ก็โปรแกรมมันใช้ยากซะเหลือเกิน ซึ่ง Canva นี่แหละครับ คือคำตอบของปัญหานี้เลย มาดูกันว่ามันทำได้ยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ซึ่งก็คือรากฐานนั่นเอง จุดที่เจ๋งที่สุดของ Canva เลยก็คือ เราไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งจากศูนย์ครับ การเลือกเทมเพลตที่ถูกใจมันเหมือนเป็นทางลัดให้เราไปสู่ดีไซน์สวยๆ ได้เลย เนี่ยครับ ง่ายมากๆ แค่เลือกเทมเพลตจากเมนูด้านซ้ายมือที่เราชอบ คลิกปุ๊บ มันก็จะมาโผล่ในพื้นที่ทำงานของเราทันทีเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าเหมือนเรามีพิมพ์เขียว หรือมีโครงบ้านที่แข็งแรงมากๆมาให้แล้ว ที่เหลือก็แค่ตกแต่ง สบายกว่าเดิมเยอะเลย พอเราได้โครงมาแล้วนะครับ ก็มาถึงส่วนที่ สอง กัน นั่นก็คือการเติมชีวิตชีวา เติมความเป็นตัวเราเข้าไปในงานออกแบบนั่นเองครับ มาดูกันเลยว่าจะทำได้ยังไงบ้าง แท็บที่ชื่อว่า Elements หรือองค์ประกอบเนี่ยนะ ผมบอกเลยว่ามันคือคลังมหาสมบัติของนักออกแบบชัดๆ คือในนี้มันเต็มไปด้วยกราฟิก ไอคอน รูปทรงต่างๆ โอ้โห เป็นล้านล้านๆชิ้นเลยครับ อยากได้อะไรก็แค่พิมพ์หาในช่องค้นหา พอเจอที่ใช่ก็ลากมาวางบนงานของเราได้เลย ง่ายมากๆครับ ส่วนการเพิ่มข้อความนี้ก็ง่ายไม่แพ้กันเลยครับ มีแค่ สาม สเต็ปง่ายๆ หนึ่ง คือคลิกข้อความ แล้วก็เลือกเลยว่าจะเอาแบบหัวเรื่องหรือเนื้อหาปกติ สอง คือพิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไป และสุดท้ายก็คือ สาม ปรับแต่งหน้าตาตัวอักษรด้วยเครื่องมือที่อยู่แถบข้างบน ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่ามันทำอะไรได้บ้าง ความเจ๋งของเครื่องมือข้อความใน Canva ก็คือ การผสมผสานที่ลงตัวมากๆเลยครับ คือมันมีความง่ายๆที่เราคุ้นเคยกันดี เหมือนใช้ PowerPoint เลยนะสำหรับการปรับพื้นฐานต่างๆ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีเครื่องมือระดับ Advanced ที่ทรงพลังมากๆ เหมือนกับใน Photoshop เลยสำหรับคนที่อยากจะปรับแต่งแบบลึกๆ หนึ่งในเครื่องมือขั้นสูงที่ว่า ก็คือเรื่องของ spacing หรือระยะห่างนี่แหละครับ เราสามารถปรับระยะห่างระหว่างตัวอักษรแต่ละตัว หรือระหว่างบรรทัดได้อย่างละเอียดเลยจากเมนูด้านบน แค่นี้ก็จะช่วยให้ข้อความของเราอ่านง่ายขึ้น แล้วก็ดูเป็นมืออาชีพขึ้นมาทันทีเลยครับ ต่อมาคือปุ่ม Effect ครับ พอกดปุ๊บมันจะมีหน้าต่างเครื่องมือใหม่เด้งขึ้นมาเลย ตรงนี้แหละครับ คือที่ที่เราจะใส่ลูกเล่นสนุกๆได้ อย่างเช่น การใส่เงาให้ตัวอักษร การทำขอบให้ดูเด่นขึ้น หรือแม้แต่ทำให้ตัวอักษรมันดูนูนขึ้นมาก็ได้เหมือนกัน ช่วยให้ข้อความของเราโดดเด่นสะดุดตาขึ้นเยอะเลย แล้วมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ไม่ใช่แค่ภาพนิ่ง ๆ เพราะแม้แต่ข้อความธรรมดาธรรมดาเนี่ย เราก็สามารถทำให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ด้วยแอนิเมชันแค่คลิกเดียวจริง ๆ ค่ะ ก็สามารถเลือกการเคลื่อนไหวแบบต่างๆ ที่มีให้เพื่อดึงดูดสายตาคนดูได้เลย เหมาะมาก ๆสำหรับทำ Presentation หรือวิดีโอ โอเคครับ มาถึงส่วนที่ สาม กันแล้ว ส่วนนี้แหละครับ คือขั้นตอนที่จะเปลี่ยนเทมเพลตธรรมดาธรรมดา ให้กลายเป็นผลงานที่มีลายเซ็นของเรา เป็นงานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างแท้จริงเลย การปรับแต่งให้เป็นส่วนตัวเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ ซึ่ง Canva ก็เปิดให้เราทำอะไรได้เยอะมากเลย ตั้งแต่อัปโหลดรูปหรือโลโก้ของเราเองเข้าไปใช้ หรือจะใช้เครื่องมือวาดภาพ วาดลายเส้นเองแบบสดๆ ก็ยังได้ ไปจนถึงการเปลี่ยนสีของกราฟิกต่างๆ หรือแต่งรูปปรับแสง ปรับสีให้เข้ากับธีมที่เราต้องการ คือมันยืดหยุ่นมากๆเลยครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว พอเราออกแบบจนสวยงามพอใจแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย นั่นก็คือการเก็บรายละเอียด เตรียมส่งผลงานชิ้นเอกของเราออกไปสู่สายตาชาวโลกกันแล้วครับ อะ แต่ก่อนที่เราจะเซฟงานกัน มีอีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือ position หรือตำแหน่งครับ เครื่องมือนี้เนี่ยเอาไว้จัดการการซ้อนทับกันของวัตถุต่างๆ ให้นึกภาพง่ายๆ เหมือนเรามีกระดาษหลาย ๆ แผ่นวางซ้อนกันอยู่ เราสามารถกำหนดได้เลยว่าจะเอาชิ้นไหนไว้บนสุด หรือชิ้นไหนไว้ข้างล่าง คอนเซปต์เรื่องเลเยอร์เนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญของการออกแบบกราฟิกเลยครับ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยข้อความก็มักจะอยู่บนสุด ถัดลงมาก็เป็นรูปภาพหลักของเรา แล้วก็อาจจะมีกราฟิกตกแต่งแทรกอยู่ และล่างสุดเลยก็คือพื้นหลังนั่นเอง การเข้าใจลำดับชั้นพวกนี้จะช่วยให้เราจัดองค์ประกอบของภาพได้ดีขึ้นมากๆเลยครับ เมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้ว การบันทึกผลงานก็ตรงไปตรงมามาก ๆ ครับ แค่คลิกปุ่มแชร์ที่มุมขวาบน แล้วก็เลือกดาวน์โหลด จากนั้นก็เลือกประเภทไฟล์ที่เราต้องการ แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกครั้งเดียว เรียบร้อย ไฟล์ก็จะถูกบันทึกลงในเครื่องของเราแล้วครับ ซึ่ง Canva เนี่ยก็มีประเภทไฟล์ให้เราเลือกหลากหลายเลยนะครับ เพื่อให้เหมาะกับงานที่เราจะเอาไปใช้ต่อ อย่างเช่น เจ พี จี ก็เหมาะกับรูปภาพทั่วไปสำหรับลงเว็บ ถ้าเป็นโลโก้หรือกราฟิกที่อยากให้พื้นหลังมันใส ๆ ก็ต้องเลือก พี เอ็น จี ส่วนถ้าจะเอาไปพิมพ์เป็นเอกสารก็ต้องเป็น พี ดี เอฟ และสุดท้ายถ้างานของเรามีแอนิเมชันขยับได้ ก็ต้องเซฟเป็น เอ็ม พี โฟร์ ครับ และทั้งหมดนั่นก็คือเครื่องมือพื้นฐานที่จำเป็นมาก ๆ ที่จะช่วยเปลี่ยนไอเดียในหัวให้กลายเป็นภาพจริงสวย ๆ ได้บน Canva ครับ จากนี้ไปความคิดสร้างสรรค์ก็ไม่มีขีดจำกัดแล้ว คำถามเดียวที่เหลืออยู่ก็คือ ผลงานชิ้นต่อไปจะถูกสร้างสรรค์ออกมาในรูปแบบไหนกันดีล่ะครับ